โอ้ยขันแม่นเถิงเข้าแล้วยาคู ยังบ่อยู่โยมเอ๋ยถึงเขาอยู่พอได้สิไลข้างดอกข้างนี้ เปลี่ยนน้ำมันดาคอยสิทำกรรมให้เป็นบาปแม่เอ้ยนอนก็นอนบ่ได้คิงกระด้างดอกเกินแข็ง อ่านว่าป่าที่พร้อมดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอมดอกกระยอมเคยหวานกะมุนหมองนอสุนเศร้า อันว่ายาคูเจ้า นอนนอนมันบ่เป็นตาอยู่ นอน โอ้ยเพิ่นยังว่านั่นเด้ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวยเดือนหกค่อยสิเป็นคา เดือนเกียรติมากาสิบังฟังกาห้องเอิ้นว่ากา ยาคูเอ้ยนั่งกะนั่งบ่ได้ถึงครั้งที่หัวเอียนถึงเขาทุกยากเยือนสิก่อไว้กะบ่ฟัง แสนอาลัยน้ำเตพา สังฆาเอ้ยเคยผาดเบียง เดียนอ สีเหลืองเหลืองเคยได้คุ้มเข้าบ้านสิความห่อนกะบ่มี ลาดอกเดือลาทั้งปุมุงกองกองตึงอยากไกลหัว จนได้เป็นยาคู่แล้วทำดีได้มีสื่อจนยอมลือนับหนามาถึงวันอ่อนกระใจ ขออภัยน้ำโยมบ้านที่ยาคู่บ่ได้สั่ง โอ้ย นอน โอ้ยบ่ได้บอกหมู่เจ้ากวยโยมบ้านการ ลาดอกเดือลาทั้งเบือนของนาทุกเวลาคือได้กราบ องค์พระพุทธรูปลำสิขอเอิ้นว่าสังลา โอ้ยจนน้ำตาเดินยาวแสนอาลัยบ่เว้นบาง โอ้ยนั่งก็นั่งบ่ได้จำใจแล้วสิข้างนี้ โอ้กูเอ้ยมองเห็นพื้นสนากอม หมอนเคยเคียงเงียงเคยทม โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยอย่าคู่สึกจากเจ้าให้คือดามเจ้าดังเดิม ลาดอกเดือลาทั้งขันหมากแก้วทั้งปอกปุ่นทองลาตั้งสังกะผู้กะคำกะคอยจุดีกะเนกะเจ้าหอม ยาผู้สึกไปแล้วให้ใส่งามกันคือเก่าจะได้มีโศกเศร้าสิเงากว้างให้สว่างง่าย ลาดอกเดือ ลาทั้งสาลากวงลงทำเหมือนเคยอยู่ยากูอยู่บ่ได้จำใจแล้วสิข้างนี้ ลาดอกเดือลาทั้งป่าศาสสันนี่เสาใหญ่หลังสูง หลังคามุงใบสีหน่วยกระดิ่งเขียนหอย ยามเมื่อลมฟ้า ตอง กระดิ่งทองดังมาตอง ตี ตะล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 ะ โอ้ ยโอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยอย่าคู่สึกจากเจ้าให้ดังก้องอยู่ดังเดิม ลาดอกเดือลาทั้งแม่ออกคำผู้เคยทรงจังหัน บัดนี้มันเป็นกรรมเป็นเวรขันอยู่ไปบ่มีใด โยมที่ฟังอยู่นี่ให้จำเอาไว้เนี่ยเด้อแม่เด้อ อย่าได้ทำกรรมอายคือมารดาอย่ากูดอนเด้อแม่เด้อ แม่เท่าก่อนบ้านเปิ้นส่วนดอกไปวัดสะบัดหัวว่าบ่ไปกูคาน ตายไปย่านไปเป็นปวกซ้ำนำทางหัวกระสันโอ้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  โอ้ยมันเป็นกรรมจังสี่ขันตัวเจ้ายาสุทาน ขานแม่นไผไปฟังธรรมปากเบาจังสี่ปะตายเป็นจักกะจันเดลาแม่มีแต่ยันยันห้องสิทางตองดอกเป่ากน เอาละเนาะบัดนี้ขอลาลงขั้นคงอวยตาวันสวยเด็ดแจกาสิไปแล้ ม แม่นบ่เห็น ก่อลาลู
สาธุ
โอเล่เอ้ย
ครับ
ได้ยินเสียงของเสียงกอง คือศาสนาสิคอย ที่จริงแล้วพระพุทธศาสนา มีตะวันเจริญไปนา เอาละ จังใดเฮาก็ตัดสินใจได้อำลาพาจากวัดว่าอารามไปแล้ว
ครับ
อาจารย์กับ มีเสื้อผ้าที่ตัดเอาไว้อยู่
อ้าว
ครับ
ก็สิเข้าไปท้ายเสื้อท้ายผ้าทางหลังคุณ
ครับ
แล้วก็สิ ออกหนีจากวัดไปเลย
พวกผมก็หนีพ่อมาอาจารย์เลยครับ
ไปมือนี่เลยบ่อาจารย์
แล้วก็สิ ไปมือนี่
โอ้ยไปย่ามนี่เลย
ถ้าเฮาขืนอยู่หาญาติโยมมาเห็นนี่ เพิ่นจะต้องจับพวกเฮาเลย
ครับ
ลักสิ่งลักของเพิ่นก็จับลักศึกนี่เพิ่นก็จับได้
แม่นแม่นแม่นกัน
ถ้าจังซั่นเฮาก็พากันไป
ครับพวกผมสิตาอาจารย์อยู่นี่เด้ออาจารย์
ไม่ออกเอ้ย มืออื่นอย่าสิมาจังหันเด้อ อาจารย์เพิ่นสึกแล้ว พวกผมก็หนีจากวัด